สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะผม ตอนนี้นะครับแมนยูไนเต็ดนะครับสามารถคว้าตัวแอนโทนีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ราคาระดับ ร้อย ล้านยูโรเลยทีเดียว ตอนนี้แอนโทนีนะครับยังไม่ได้พิสูจน์ฝีเท้าอะไรมากมาย มีการเปิดเผยนะครับว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับตอนที่ดึงแอนโทนีมา มีสัญญานะครับที่ต้องจ่ายให้ซาโปโลเป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของราคาที่ขายได้จากตัวของแอนโทนีนั่นเอง โดยอาแจ็กซ์นะครับรับไปอยู่ที่ แปดสิบ ล้าน และอีก ยี่สิบ ล้านก็ให้ในส่วนของซาโปโลเทนฮากครับมีความต้องการที่จะอยากได้แอนโทนีมาตั้งนานแล้วและตัวแอนโทนีครับยืนยันชัดเจน ว่าเขาจะย้ายไปยังสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาไม่ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมและไม่ยอมลงสนามให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมทำให้สโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับไม่มีทางเลือกมากนะก็เลยจำเป็นครับที่จะต้องขายแอนโทนีออกนั่นเอง งานนี้ก็ต้องติดตามมาต่อไปนะผม อย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย